เคยสงสัยไหมครับว่าปัญญาเรื่องความรักเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคู่มือความรักฉบับหนึ่งที่ไม่ได้มาจากเรื่องราวสวยหรูเลยนะครับ แต่กลับกลั่นมาจากความทุกข์ที่เรียกว่าแสนสาหัสเลยก็ว่าได้ คือมันมาจากชีวิตที่เคยพังทลายมาก่อน เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากประโยคนี้เลยครับ หลังงานศพแม่เสร็จ ผมกับน้องเหลือเงินอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ฟังดูแล้วจุกเลยใช่ไหมครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่มืดมนที่สุดในชีวิตของผู้เขียนเลยนะฮะ คุณครูธรรม วงษ์แสงทอง แล้วก็เป็นเหมือนแกนหลักทางอารมณ์ของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาเลยครับว่า เอ๊ะ แล้วชีวิตที่สูญเสียมามากมายขนาดนี้เนี่ย จะนำไปสู่ผลงานชิ้นเอกเรื่องความรักได้ยังไงกัน จากจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิต คนคนหนึ่งจะไปค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดของความรักได้ยังไงกัน เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากๆเลยครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงบทเรียนเรื่องความรักกันแบบเต็มๆเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจบริบทชีวิตของผู้เขียนกันก่อนสักนิดนึง เพราะว่าปัญญาที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันมีรากฐานมาจากความทุกข์ที่เขาเคยเจอมากับตัวเลยครับ ลองดูไทม์ไลน์ชีวิตของท่านนะครับ มันน่าทึ่งมากจริง คือตอนอายุ สิบห้า เนี่ยคุณแม่เสียชีวิต กลายเป็นคนไร้บ้านทันที ต้องเร่ร่อนนอนตามป้ายรถเมล์แล้วก็ต้องสู้กับโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงด้วยตัวคนเดียว จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ได้บวชเรียนศึกษาพระพุทธศาสนา และมันก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยครับ พออายุ ยี่สิบหก ก็กลายเป็นครูที่ได้รับการยอมรับ แล้วดูปัจจุบันสิครับ เป็นทั้งนักเขียนที่มีผลงานถึง เก้าสิบเก้า เล่ม เป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อ ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คำถามคือ แล้วเขาผ่านอดีตที่เจ็บปวดขนาดนั้นมาได้ยังไง คำตอบมันอยู่ที่การผสมผสานองค์ความรู้จากสองศาสตร์ที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ คือท่านได้เอาสองเสาหลักนี้มาผสานเข้าด้วยกันครับ ด้านหนึ่งก็คือจิตวิทยาตะวันตก ที่จะให้เครื่องมือให้ทฤษฎีมาวิเคราะห์โครงสร้างของความสัมพันธ์ต่างๆ อีกด้านหนึ่งก็คือพุทธศาสนาตะวันออก ที่จะมอบหลักการใช้ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา การปล่อยวาง มันเหมือนกับว่าเรามีชุดเครื่องมือสองชุด ที่พอเอามารวมกันแล้วมันทำงานเสริมกันได้แบบลงตัวสุดๆ ไปเลย มาดูเสาหลักแรกกันก่อนนะครับ คือทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรักของโรเบิร์ต สเติร์นเบิร์ก มันเหมือนกับการเอาเลนส์ของนักจิตวิทยามาส่องดูความรักนะครับทำให้เราเห็นส่วนประกอบของมันชัดขึ้นว่า เออ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมี สาม อย่างนี้อยู่มากน้อยแค่ไหน ก็คือความใกล้ชิด ความหลงใหล และก็ความผูกมัด ทีนี้มาดูเสาหลักที่ สอง กันบ้าง นั่นก็คือเมตตา หรือ loving kindness ในทางพุทธศาสนาครับ อันนี้คือคนละเรื่องเลยนะฮะ มันเป็นการนิยามความรักใหม่ทั้งหมดเลย จากความรักที่อยากจะครอบครอง กลายไปเป็นความรักที่คือการให้ คือความปรารถนาดีแบบบริสุทธิ์ใจจริง ๆ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย เป็นพลังของความกรุณาที่ไม่เห็นแก่ตัว โอเคครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีทั้งสองฝั่งแล้ว จุดที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือการย้ำเตือนว่า ความรักที่แท้จริงทั้งหมดเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากข้างในตัวเราเองก่อนเลยครับ แล้วประเด็นเรื่องการรักตัวเองของผู้เขียนเนี่ย มันไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆหรูๆนะครับ แต่มันเกิดจากการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากโรคซึมเศร้าจริง ๆ คือท่านค้นพบกับตัวเองเลยว่า ถ้าไม่สามารถรักตัวเองได้ก่อนนะ ก็คงไม่มีทางรอดพ้นจากความมืดมิดในตอนนั้นมาได้เลย แล้วนี่คือสิ่งที่ท่านทำเพื่อดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดนั้นครับ เป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะ หนึ่ง คือเปลี่ยนคนครับ ไปหาความสัมพันธ์ดีๆ ที่เป็นบวก หรือที่เรียกว่ากัลยาณมิตรนั่นแหละครับ สอง คือเปลี่ยนสถานที่ออกมาจากสภาพแวดล้อมเดิมๆที่มันผูกเราไว้กับแผลเก่าๆ และ สาม ที่สำคัญที่สุดเลย คือเปลี่ยนทัศนคติครับ หันมายอมรับว่าความทุกข์นี่แหละคือครูที่ดีที่สุดของเรา แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้ เอาละครับ พอเรารู้วิธีเยียวยาภายในแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าจะเอาปัญญาจากข้างในเนี่ยไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ๆ ได้ยังไง ผมชอบประโยคนี้มากเลยครับ การเรียนรู้ที่จะรักก็เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำคือเราจะมานั่งอ่านแค่คู่มืออย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลงไปในน้ำด้วยตัวเอง มันบอกเราชัดเลยว่า ความรักไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่เราจะนั่งอ่านแล้วเข้าใจได้นะ แต่มันคือทักษะครับ ต้องลงมือฝึกต้องปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นการจะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงยั่งยืนเนี่ย มันก็เหมือนกับการดูแลต้นไม้เลยครับ เราต้องฝึกฝนทักษะเหล่านี้อยู่เสมอ อย่างเช่น การสื่อสารกันอย่างเปิดอกและซื่อสัตย์ การฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจะพูดแทรก การเคารพในความเป็นตัวตนของกันและกัน การสร้างและรักษาความไว้ใจให้ได้ แล้วก็การคอย support กันในวันที่เจอปัญหา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การฝึกที่จะให้อภัยและก็ปล่อยวาง ทีนี้พอเอาหลักการทั้งหมดนี้มาใช้ในชีวิตจริงแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้มันคืออะไรล่ะ เราลองมาดูเรื่องราวของผู้เขียนที่เดินทางมาจนครบรอบกันนะครับ ปัจจุบันนี้ผู้เขียนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมั่นคงกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน มันคือบทพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยนะครับ จากเด็กชายที่เคยเหลือเงินแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทในวันนั้น สู่การมีครอบครัวที่อบอุ่น และชีวิตที่สงบสุขในวันนี้ มาแสดงให้เห็นเลยว่าเส้นทางที่ท่านแบ่งปันมาทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่ความสุขและความสมหวังได้จริง ๆ แล้วก็ดูตัวเลขนี้นะครับ เก้าสิบเก้า นี่คือจำนวนหนังสือที่ท่านเขียนขึ้นมา เพื่อแบ่งปันปัญญาทั้งหมดที่ได้จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง มันบอกเล่าเรื่องราวได้เยอะมากเลยนะฮะ มันคือความทุ่มเทอย่างมหาศาลเลยในการเปลี่ยนความทุกข์ของตัวเอง ให้กลายเป็นประโยชน์กับคนอื่น สุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ ประโยคนี้ ความรักคือกริยา มันต้องการการกระทำความรักมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือการกระทำการแสดงออก การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้ได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า แล้ววันนี้เราจะลงมือทำการกระทำแห่งรักอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเอง หรือให้กับคนรอบข้าง การกระทำแห่งรักอะไรที่เราจะเลือกทำในวันนี้